ค่ะหรือว่า
เออ
หรือว่าช่องจะไล่เรา นี่วันนี้ไปรับจ็อบนะอย่าบอกพี่ติ๋มนะไปเป็นพิธีกรเนาะ
เหรอ อ๋อพี่เต็มไม่รู้หรอกว่าพี่แจ๊คไปรับจ็อบรับจ็อบ
ใช่ มาเปล่าเป็นการสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับออฟฟิศนะคะเปิดตัวภาพยนตร์วันนี้นะคะเจ็ดร้อยเอ้ยสามร้อยหกสิบเจ็ดวัน
เอาเราสิบเจ็ดวัน
ฉันรักเธอนะคะ Him and Her นั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้ไบรท์เล่นแล้วก็มีน้องบ้านเนี่ยแหละค่ะพี่แจ๊กกะลินก็ไปเป็นพิธีกรร้องเพลงนานมากแล้วด้วยความเราเป็นสัญชาตญาณนักข่าวใช่ปะพอเขาพูดเยอะๆตัดบทเขาว่าเขาบอกยังยังพูดขอพูดต่อ
ค่ะ อ่า อ่า เออเออ
เออ จะสองทุ่มแล้วจะพูดอีกอะนะคะก็มีน้องบ้านมีน้องไบร์ทมีภาพบรรยากาศมีสัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
สัมภาษณ์ก่อนเพราะว่าเอ่อตอนทำงานพี่แจ๊กกะลินต้องขึ้นเวทีนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะบรรยากาศด้วย
ค่ะ บรรยากาศค่ะ
รวมไปถึงสัมภาษณ์ที่ฟินแน่นอนค่ะแฟนคลับไบเนสตั้งหน้าตั้งตาคูชูแขนชูอะไรรอดูได้เลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ฉันกลายเป็นแค่คนอื่น ก็รู้แล้วว่าฝืนยืนเธอต่อไป ไม่ได้ ว่ารักสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายแต่ก็จะเหลือความเดียวดาย สุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานที่
สวัสดีค่ะ
ค รับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีไบรท์เนสค่ะวันนี้มาเปิดหนังเนาะ
ใช่
ครับ
หนังของไบรท์ชื่อว่า
ค่ะ
สามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her ครับ
ไม่ใช่หกสิบห้า หกสิบหกเนาะ
ไม่ฮะ
ค่ะซึ่งได้เนสมาวันนี้มาทำอะไรเอ่ยคะ
วันนี้มาให้กำลังใจค่ะแล้วก็มาร้องเพลงค่ะใช
นี่ นะคะร้องเพ่ลงคู่กันเลย
อ๋อไม่ค่ะเป็นเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆของเนสแล้วก็ไบค์คือไบค์ไบค์ก็ร้องเพ
ค่ะ
<laughs> ใช
ลงของไบค์แต่เนส่ร้องเยอะกว่าหน่อย
ค่ะก็คือไบร์ทมาแจมนั่นเอง
ครับผม
ค่ะเป็นไงคะวันนี้ <laughs> เอ๊ะไบร์ทมาแจม
เนสเนสมาแจมดีกว่าอ่า
อ่าแต่หนังของไบร์ท
ครับ
ค่ะเป็นไงคะหนังที่แบบโอ้เดินสายโปรโมทเปิดตัวถ่ายทำกันพักหนึ่งวันนี้จะได้ฉายละ
โหตื่นเต้นมากจริง
อืม
ก็
จะได้เห็นตัวเราใหญ่ๆในโรงหนังอ่ะ
เราอายอ่ะ
ทัวร์เราใหญ่
ก็แบบ หน้าก็ใหญ่อยู่แล้วมาซูมอีกอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เราเล่น
ค่ะ
ก็
ก็ลุ้นเนาะ
เราเราตื่นเต้นแล้วก็เราแอบเขินแล้วกันแบบอยู่ดีก็ไปนั่งอยู่โรงเดียวกับคนที่มาดูหนังเราคงแบบโดนแซวโดนหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ เนสนะคะนึกภาพเพื่อนตัวเองยังไงบ้างในหนัง
อายอ่ะ
ๆก็เห็น teaser ไปนิดนึงแล้วค่ะก็น่ารักดีค่ะก็น่าจะสนุกก็วันนี้เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูด้วย
ค่ะ อืม ค่ะเล่นเป็นคนแอบรักยากไหมคะ
ใช่
ก็ยากอยู่ฮะ
ต้องเอาใจผู้หญิงเลย
<laughs> ก็
ยากว่าเขาก็เป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมเนาะ
ก็ปกติเราก็เป็นคนเออไม่ค่อยกล้าอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ประสบการณ์แอบรักก็มีเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้
เออแต่ไบร์ทเป็นแนวแบบไม่กล้าแล้วไม่ทำอะไรเลยไง
ใช่
นิ่งมาก
<laughs> แต่อันนี้แต่อันนี้แอบรักแล้วพยายามนะ
อ่า
พยายามจะเข้าใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอืม ค่ะเนสนะคะดูหน้าหนังแล้วน่าดูไหม
น่าดูค่ะน่ารักดีก็คือเห็น teaser ก็แบบเป็นหนังวัยรุ่นเป็นความรักของวัยรุ่นค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นว่ามีถ่ายที่แม่ฟ้าหลวงด้วย
เชียงใหม่
ใช่
แล้วบอกเขาบอกว่าเป็นมหาลัยที่สวยมากๆค่ะเราก็รอดูฉากนี้ด้วยแล้วก็รอดูการแสดงของไบรท์ด้วย
เนาะอืม
นั่น
ค่ะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวแฟนคลับบอกว่าจะมีรอบแบบแฟนคลับด้วย
ใช่ครับผม
อ่า
ผมต้องไปดูด้วย <laughs> เหมือนอารมณ์แบบแฟนคลับเขาเหมาโรงอะไรอย่างเงี้ยแบบดูกับดูกับไบร์ทอะไรอย่างงี้
ยังไงบ้างอะวันไหนบ้าง อ่า อืมค่ะ
ก็ยี่สิบแปดกับสามสิบครับ
ค่ะก็คือศุกร์กับอาทิตย์เนาะ
ครับผม
ค่ะก็มาเชียร์กันได้
ใช่ฮะ
อ่าแล้วแฟนคลับไบเนสล่ะคะจะมาไหม
ก็น่าจะมาวันวันนี้ก็น่าจะมาค่ะใช่มามาแน่นอนโอ้ยยังไงก็มาอยู่แล้ว
มามาครับผม
มาให้กำลังใจเนาะ
เป็นใช่เป็นหนังเรื่องแรกของไบรท์ด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เป็นงานคู่กันซึ่งหลายคนก็รออยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
น่าใช่
ค่ะใช่แล้ว
เป็นไงล่ะคะมาได้ทำงานร่วมกัน
ก
ก็
็
<laughs> เนี่ยก็งงๆนิดนึงนะคือทำตัวไม่ถูกอะ
เพราะว่ามันทีมเออ
เราไม่ใช่นักแสดงด้วยอะใช่แต่เราก็บอกว่าโอเคเรามาในฐานะนักร้องอะไรอย่างนี้แขกรับเชิญในงานอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ค่ะมาแบบเนสเองงี้
ค่ะมาแบบเนสเองนี่เพื่อนไบร์ทนะอะไร
เออ
แล้วไบร์ทล่ะเพื่อนใคร
ก็ ก็ feel แปลกดีนะ feel เหมือนว่าเราเป็นเจ้าของงานอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นเจ้าภาพ
ปกติคือเราจะไปแบบเป็นแขกเขาอะไรอย่างงี้แล้วเราเป็นเจ้าภาพแล้วเอ้ยเพื่อนเรามาร้องเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยก็รอดูก็รอดูนะรอรอดูแบบลองลองจินตนาการว่าสมมุติไหนลองดูนี่เป็นเจ้าของงานดิเฮ้ยทำดีหรือเปล่าเฮ้ยทำไม่ดีเดี๋ยวหักตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อย่าอ๋อ
ไม่เข้าใจเหรอ
แต่ที่แน่ๆแฟนคลับก็จะได้ฟินกันเนาะตามภาษา
<laughs>
ค่ะ
เขาไป
ใช่แล้ว
ค่ะมาพูดถึงเพลงบ้างอะไรนะ
วาระสุดท้าย
โอ้โหเพลงนี้เดี๋ยวนะคะก่อนอื่นเลยเกี่ยวกับเรื่องระเบิด <laughs> มีเพจแบบโยงไปถึงชื่อจริงของไบร์ทว่าวิชเวท
บังเอิญ
ยังไงบ้างคะ
<laughs> คือบังเอิญเขาใช้ชื่อวิชเวทอะไรอย่างงี้ผมก็ชื่อวิชเวท
คน เออค่ะ
แล้วเหมือนมีคนแบบเหมือนอ่าเพจใช่ไหมพี่
ค่ะอืม
เอาไปโยงแบบว่าชื่อเดียวกันวิชเวทอะไรอย่างงี้ก็เท่ากับวาระสุดท้ายใน
ค่ะ
เอ็ม วี มีทุบหุ่นก็ไปเทียบกับโอ้โหต่างๆนานาเยอะแยะ
อ๋อ ค่ะอืม
ก็ตลกดีครับ
ค่ะจริงๆไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตกใจไหมคะตอนแรกเอ้าวิทเวทไปเกี่ยวอีก
ตกใจนะตกใจนะแบบเฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเรามันก็แต่งพี่ว่านพี่ว่านแต่งนะพี่ว่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ
ค่ะ
อืม
แต่งออกมาก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะอืมก็ก็ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวตลกดี
ค่ะแต่ตกใจ
ตลกครับ
ค่ะพูดถึง feedback เพลงนี้บ้างอะวาระสุดท้าย
โอ้โหก็ถือว่าพอใจฮะค่อนข้างพอใจก็
ค่ะ
หลายๆคนก็ได้ฟัง
ค่ะ
นะแล้วก็หลายๆคนก็ชอบ ก็ mention มาหาก็บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังนะครับผมแล้วก็
อืม อ่า
อ่ามีดาวน์โหลดด้วยอะไรอย่างงี้ก็ไปช่วยกันโหลดโหลดละกันนะถ้าชอบก็ขอเพลงเข้ามาหรือว่าแชร์ต่อให้เพื่อนๆฟังละกันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็บอกว่าเป็นเพลงไบร์ทเองนะ
ได้เพลงไบร์ทเอง
เอ้ยไบร์ทไหน ไบร์ท
<laughs> ปกติจะแบบว่าทองแดงใช่ไหมนิดๆตอนพูด
แซวเล่นนะเออค่ะอ่ะส่วนเนสเพลงเนสก็ยังอยู่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะไม่รักก็จบไม่คบก็จากค่ะวันนี้ก็ออกมาร้องด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะอันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะแต่ก็เข้าไปดูได้นะคะดูได้เหมือนกันค่ะ
เป็นแซว ค่ะ ค่ะเอออ่ะแล้วละครตัวเองไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ก็ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองก็ได้หยุดหยุดพักการถ่ายทำไปก่อนใช่ค่ะ แต่ว่าต้นเดือนกันยาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการทำบุญ
อ่า
ของกองเนี่ยค่ะไปทำบุญที่วัดต่างจังหวัดกันค่ะ ก็แบบไปแบบส่วนตัวกับในกองเนี่ยค่ะ ใช่
ก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะขอบคุณแฟนๆที่วันนี้มาเชียร์หน่อยค่ะเยอะมากเลย
ค่ะอาไว้
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมทุกคนเลยนะฮะที่ที่มีมามามีส่วนร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ รอบสื่อนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนักแสดงหลาย
ค่ะ
ๆ คนเลยนะครับผมก็อุดหนุนหนังไทยกันเยอะๆนะฮะผมเชื่อว่าหนังไทยนะครับผู้กำกับนะครับก็มีความทุ่มเทไม่แพ้กับต่างชาตินะฮะก็มาอุดหนุนหนังไทยคุณภาพดีแบบนี้นะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับผมฝากด้วยละกันนะฮะดูกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
เข้าโรงแล้วนะครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผมยี่สิบเจ็ดนี้ฮะ
ค่ะ แฟนคลับเยอะอยู่นะ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะพรุ่งนี้ฉายแล้วนะคะแล้วก็จะมีรอบแฟนคลับตามมาติดติดเลยนะคะนี่นะคะแฟนคลับไบเนสได้ดูกันจุใจโทษฐานที่รักเราหนักมากจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ